สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้จะมาไหว้พระแก้ว ตรงนี้นะคะ นั่งรถเมล์มาตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ นั่งรถเมล์สาย 2มาเสียค่ารถเมล์ประมาณ 8 ปอนด์นะ8 บาทนะคะ แต่วันนี้ก็ผิดหวังเล็กน้อย เพราะว่าได้เข้าด้านในไม่ได้ เพราะเขาประชุมเอเปกเขาก็เลยไม่เปิดให้เข้าไปไหว้พระแก้วนะคะ น้องน้องขอถามอีกทีเขาเปิดตอนไหนยังไงเปิดตอนไหน
16 17 18 19 20ขึ้นไปนู่น
เปิด20
ไม่แน่ใจครับ
อ๋อ
ประชุมเอเปกอยู่ก็ปิด เลย
not open today วันนี้ก็เลยไม่เปิด เดี๋ยวจะเดินไปริมน้ำแล้วกัน ไม่ได้มานานแล้วป้าก็หลงๆเหมือนกันนะตรงนู้นเนาะกระทรวงกลาโหมอยู่ด้านนั้นนะคะ นั่นกระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหม ตึกสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็พระราชวังหรือวัดพระแก้วอยู่ด้านในนะคะ วันนี้ก็ถ้ามาก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ต้องใส่กางเกง ใส่กางเกงเลสซิ่งไม่ได้หรือกางเกงรัดไม่ได้เสื้อแขนกุดไม่ได้นะคะ ถ้าดีก็นุ่งกระโปรงหรือกางเกงสแลกอะไรเนี้ย เสื้อก็อย่าให้เป็นแขนกุดนะคะ ก็จะเข้าไปได้นะคะ แต่ถ้าใส่มาแล้ว คนไหนใส่มาแล้ว เขาก็มีผ้าป้ายเปลี่ยนอะไรให้นะเหมือนกับให้นะเราต้องเสียเงินหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ วัดพระแก้ว ด้านในพระราชวัง เห็นก็สวยงามนะคะ วันนี้ก็เลยได้ถ่ายป้าอ้อมก็เลยถ่ายแค่ด้านนอกวัดนะคะกำแพงก็เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาก็ปิดไปหมดนะคะ จะเดินไปหาข้าวหาอะไรกินที่ตลาดริมน้ำนะคะ ของขายอร่อยๆตรงท่าน้ำนะคะ ป้าไม่ได้มานานแล้ว มาก็เข้าไปไหว้พระแก้วแต่วันนี้ก็ตั้งใจนะว่านั่งรถเมล์มาจะไปไหว้พระแก้ว ก็พอดีเขาปิดนะคะ สนามหลวงเขาก็จะเป็นแบบนี้เขาก็กั้นแบบนี้เหมือนกัน เข้ามาก็ผิดหวังนิดหน่อยนะคะ คนมาไม่รู้ก็ผิดหวังกันอยู่ฮะมาแล้วเขาปิด เขาประชุมเอเปกอะไรวันนั้นอ่ะเนี่ยประชุมเอเปกก็เลยเข้าไม่ได้ แต่นั่งรถเมล์มาสนุกดีนะ ถ้านั่งแท็กซี่มาราคาหลายหลายหลายบาทมาก ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย เนี่ยคนเข้ามาฝรั่งเข้ามาเขาก็ไม่ได้เข้าไป เพราะว่า เขาปิด ธรรมดาก็น่าจะประตูเนี้ยนะมั้งที่ประตูเข้าหรือประตูตรงกลาง นั่งรถเมล์สนุกดีเดี๋ยว พรุ่งนี้นั่งรถเมล์อีกรอบ ไม่ต้องไปเสียค่าแท็กซี่หลายร้อย เดินไปดูก๋วยเตี๋ยว หาก๋วยเตี๋ยวกินริมน้ำนะคะ มันจะมีแม่น้ำ สุดซอยนู้นจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว adventure ดีนะ อ๋อไม่ได้มาหลายปีสมัยก่อนยังไม่มีนะบันไดเลื่อนลงใต้ดินเนี่ย มันมีห้างอะไรเนี่ยป้าต้องเรียนรู้แล้วเนี่ย แต่ก่อนนั้นยังไม่มี แต่ก่อนนั้นยังไม่มีเดี๋ยวนี้มี นี่นะคะบรรยากาศสนามหลวง ถ้าเดินเสียกระเพื่อมกระเพื่อมหน่อยไงก็ กระเพื่อมกระเพื่อมหน่อยไงก็ขอโทษที คนก็เข้าหลงเข้ามาเยอะอยู่ ก็ผิดหวัง เพราะไม่เปิด ปวดท้องฉี่มากเลย ประตูทางเข้าทางนี้นะประตูนี้นะคะ ถ้ามา แต่วันนี้เขาปิด แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้ไหว้พระแก้วเดี๋ยวมาวันหลังนะคะ เดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวริมคลองกินนะคะ ริมแม่น้ำ